อา ลานพื้นเอา สวัสดีครับทุกคนผม Naruecha นะครับ โกคูจาก Dragon Ball หรือที่เรียกกันว่าโงกุนฝึกยังไงบ้าง ฝึกแบบไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย ผมจะอ้างอิงการฝึกจากสองช่วงของเรื่องนะครับ ช่วงแรกจะเป็นการฝึกที่บนยานอวกาศก่อนที่จะไปดาวนาเมกนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นโกคูตอนเด็กที่ฝึกกับสำนักเต่าใส่กระดองเต่าแล้วก็วิ่งไปส่งนม ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยกันว่าโกคูนั้นฝึกท่าอะไรบ้าง ท่าแรกที่ผมเห็นนะครับโกคูเนี่ยจะทำปกสูงหรือที่เรียกว่า handstand นะครับ เอาขาชี้ขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ทำการวิดพื้นลงมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วท่านี้ทำได้นะครับแล้วก็มีคนทำได้เยอะด้วย แต่ว่าตัวผมเนี่ยยังทำไม่ได้ ผมก็เลยจะขอพิงกำแพงแทนนะครับ มาดูกันเลย ท่านี้เนี่ยจะได้กล้ามเนื้อของหัวไหล่โดยรวมนะครับ หลังแขน แกนกลางลำตัว ถ้าใครอยากฝึกตามนะครับ แล้วยังฝึกแบบนี้ไม่ได้นะครับ มีท่าที่ง่ายกว่านี้นะครับ ชื่อว่า Pike Push Up มันจะเซตท่าคล้ายๆกับการวิดพื้นนะครับ แต่เราจะแอ่นสะโพกขึ้นไปนะครับ ก้าวขามาด้านหน้า แล้วก็วิดพื้นลงแบบนี้ครับผม ท่าต่อมานะครับโกคูเนี่ยฝึกวิดพื้นมือเดียว ซึ่งท่านี้ก็สามารถฝึกได้จริงเหมือนกันนะครับ ท่านี้เนี่ยจะใช้กล้ามเนื้อของหัวไหล่ด้านหน้า หน้าอก หลังแขนเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็แกนกลางลำตัวด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เกร็งตัวเราไม่ให้ล้มนะครับ เพราะว่าเราต้องทรงตัวด้วยมือข้างเดียว แกนกลางลำตัวเนี่ยเป็นตัวช่วยให้เราไม่ล้มด้วยไปดูกันเลยท่านี้ ถ้าใครอยากฝึกตามนะครับ แต่ว่ายังทำท่านี้ไม่ได้นะครับ ก็มีท่าที่ง่ายกว่านี้นะครับ ชื่อว่า Archer Push Up นะครับผม เราจะวางมือกว้างๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอียงตัว ไปด้านหนึ่ง ดันขึ้นมานะครับ ใหม่ข้างหนึ่งปึ๊บ ก็ถ้าฝึกท่านี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเราแข็งแรงเราก็จะสามารถทำวิดพื้นมือเดียวได้นะครับ ไปดูท่าต่อไปกันเลย ท่าต่อมานะครับ โกคูจะฝึกท่า crunch ท่านี้นะครับจะได้กล้ามท้อง ซิกแพคเลยนะครับ ท่านี้ก็ผมแนะนำเลยนะครับ เป็นท่าที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยังไงนะฮะ ที่โกคูเล่นเนี่ยจะเล่นในลักษณะนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเล่นแบบนี้นะฮะ ท่านี้นะครับจะได้กล้ามท้องอย่างมหาศาลเลยครับผมท่าต่อมานะครับโกคูจะใช้ดัมเบลในการชกลมอย่างนี้นะฮะท่านี้นะครับเหมาะสำหรับการฝึก cardio อย่างมากเวลาฝึกนะครับนับเป็นจำนวนครั้งหรือจะจับเวลาเป็นนาทีก็ได้นะครับหรือใครอยากจะฝึกแบบนักมวยอย่างนี้เลยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมท่านี้ถือว่าใช้ได้จริงนะฮะ การฝึกต่อมานะครับก็จะเป็นการวิ่งแบกนมไปส่งของโกคูนะครับท่านี้เนี่ยสามารถฝึกได้จริงแต่ว่ามันไม่สะดวกเลยนะครับการวิ่งส่งนมเนี่ยแน่นอนว่าเราจะได้กล้ามแขนด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องแบกนมแล้วเราก็ยังต้องวิ่งได้ทั้ง cardio แล้วก็กล้ามเนื้อน่องเล็กน้อยนะครับผมขอแนะนำให้แยกฝึกจะดีกว่านะครับถ้าคุณอยากเล่นแขนนะครับคุณก็มาเล่นท่าสร้างกล้ามแขน จะดีกว่านะครับถ้าคุณอยากวิ่งคุณก็ควรวิ่งอย่างเดียวจะดีกว่านะครับผม การฝึกต่อมานะครับก็จะเป็นการฝึกใส่กระดองเต่าเอาไว้ที่หลังนะครับแล้วก็ไปออกกำลังกายแน่นอนครับว่าเราไม่มีกระดองเต่าอยู่แล้วนะครับก็ให้คุณหากระเป๋ามาเลยแล้วก็เอาน้ำหนักมาใส่นะครับถ้าใครไม่มีน้ำหนักนะครับก็ใส่เป็นขวดน้ำหรือหนังสือแทนก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันครับผมจะใส่หนักใส่เบาก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะไหวแค่ไหนนะครับการฝึกของโกคูเนี่ยโกคูจะใส่กระดองเต่าแล้วก็ไปวิ่งใช่ไหมครับผมเนี่ยไม่แนะนำนะครับเพราะว่าการที่เราแบกอะไรเอาไว้หนักๆแล้วเราไปวิ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นอันตรายต่อหัวเข่าของคุณนะครับแต่ว่ามันสามารถใช้ฝึกได้กับท่าออกกำลังกายอย่างเช่นดึงข้อวิดพื้นอะไรประมาณพวกนี้นะครับสามารถใช้ได้นะครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกแบบโกคูนะครับผมหยิบยกมาแค่บางท่าเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันยังมีหลายท่าที่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับอย่างเช่นท่าที่โกคูเนี่ยเอาเชือกมัดกับขาตัวเองนะครับแล้วก็แขวนบนเพดานแล้วก็ซิทอัพนะครับผมทำไม่เป็นนะครับแล้วมันก็อันตรายตกมาหัวแตกแน่นอนนะครับผมประมาณนี้ครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมไปแล้วครับ